ชุดคำศัพท์เปลี่ยนชีวิตของพวกเรานะคะ ทุกคนไม่รู้สิ่งนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอา3คำศัพท์นะคะ ที่จะมาทำให้พวกเราได้เปลี่ยนคำโปรแกรมจิตใหม่ๆให้กับตัวเราเองค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าคำสั่งจิตของเราหรือคำศัพท์ที่อยู่ในสมองเรามันส่งผลสู่อนาคตของเรา ในแต่ละหนึ่งวันเราคิดถึงเรื่องอะไร เรารู้สึกอย่างไร เราพูดอะไรออกมานะคะ ในสมองในความรู้สึกเราคิดเรื่องอะไรอยู่ เวลาที่เราเผลอแวบๆเราจะรู้สึกถึงเรื่องอะไรอะไรเรื่องนั้นอ่ะมันจะดึงดูดให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราจริง ๆนะคะ ทุกคนวันนี้จะเอา3คำศัพท์นะคะ ที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงจากคำศัพท์ด้านลบเป็นคำศัพท์ด้านที่ดีขึ้นนะคะ กับคำใส่คำโปรแกรมจิตของตัวเองด้านใหม่ หรือว่าใส่คำศัพท์ด้านดีๆ ให้กับตัวเองใหม่ในการที่จะทำให้ตัวเองได้เคลียร์พลังภายใน และก็เปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้เป็นคนที่มีชะตาขาขึ้นตลอดกาลนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องอนุญาตเอ่ยชื่อตัวเองมองตัวเองที่หน้ากระจกนะคะ ทุกคนอันนี้คือกฎแรงดึงดูดนะคะ ไม่เชื่อลองไป search ดูคำว่าคลิป neuron นะคะ ช่อง 3 เคยออกไว้นะว่าขั้วสมองของพวกเรามีทั้งขั้วบวกและขั้วลบเมื่อเราใส่พลังคำพูดแบบไหนลงไป จิตใต้สำนึกของเราเขาจดจำและเขาจะดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นให้เกิดขึ้นกับเราจริง ๆนะคะ ทุกคนถ้าอยากมีชีวิตใหม่อยากเปลี่ยนคำศัพท์ด้านใหม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเกี่ยวกับการเงิน จงมองตัวเองที่หน้ากระจกและใส่คำพูดว่าฉันอนุญาตหรือเอ่ยชื่อตัวเองนะคะ ฉันอนุญาตให้ตัวฉัน ได้รับความมั่งคั่งรุ่งเรืองตลอดไป ไม่มีอำนาจใดที่จะทำให้ฉันกลับไปจนได้อีกตลอดกาล ฉันได้รับการสนับสนุน จากทุกสรรพสิ่งตลอดเวลา ฉันคือคนที่มั่งคั่งที่สุด ฉันคือคนโชคดีที่สุดตลอดกาลทุกคนลองใส่คำศัพท์แบบนี้ให้กับตัวเองนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับการเงิน ให้เราพูดถึงคำศัพท์เกี่ยวกับการแบบนี้ เมื่อเราฝึกแบบนี้บ่อยๆ เราอนุญาตตัวเองก่อน แล้วเรานะคะ ทิ้งเรื่องราวลบๆที่มันเคยเกิดขึ้นในสมองเราในความรู้สึกเราว่าเงินหายากเงินหายากเงินไม่มีมันลำบากกับการหาเงินหรือเหนื่อยเหลือเกินกับการหาเงินเปลี่ยนใหม่นะคะ เริ่มจากคำที่เป็นคำสั่งจิตใต้สำนึกของเราก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเรื่องราวเหล่านี้เมื่อเราฝึกบ่อยๆ ฝึกถึงความเหลือเฟือบ่อยๆ ฝึกถึงความที่มันจะเป็นไปได้ในด้านดี มองเห็นโอกาสกับตัวเองก่อน โอกาสทางการงานที่จะเข้ามา เพื่อที่จะให้เงินของเราเกิดขึ้น มองหาแนวทางความคิดบ่อยๆ เกี่ยวกับการเงิน โอกาสทางการเงินจะหลั่งไหลเข้ามา หรือเป็นการเปลี่ยนจากสมองและความรู้สึกของเราก่อนนั่นเองนะคะ อย่าลืมไปอนุญาตตัวเองที่หน้ากระจกด้วยนะ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันมีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูทางด้านการเงินตลอดกาล หรืออยากได้การเงินก็ใส่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการเงินนะคะ ทุกคน ฉัน อนุญาตให้ตัวฉันได้รับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูทางการเงินตลอดกาล ไม่มีอำนาจใดจะทำให้ฉันกลับไปจนได้อีกแล้วตลอดกาล ฉันมีชะตาขาขึ้นตลอดกาลทุกคนไปเปลี่ยนคำศัพท์แบบนี้กันดูนะแล้วเราจะรู้ว่า